ครับนี่อยู่ที่ท่าลีกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีครับมีคุณจิ้นเจเจครับดูแลบริหารงานอยู่ขอบคุณบริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดครับออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟโดยเสียปาล์มบางแสนนะครับขอบคุณเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34 สาสกุลยิมครับตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้กำรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่3เข็มเพชรนี่อาศัยความสดนะครับรูปร่างที่ได้เปรียบเดินขยับเข้าหาพยายามจะเบียดปล้ำในดูว่าโอ้โหไม่ยอมเหมือนกัน สถานฟ้านี่อาศัยเก่านะครับวงในนี่คอยไล่แขนเอาไว้แล้วก็มีแข้งขวานี่สกัดมีหมัดด้วยนะครับมาดูว่าจะต้านได้หรือเปล่ายิ่งชกยิ่งแรงแล้วนะครับตอนนี้เข็มเพชรนี่พยายามจะเดินเร็วขึ้นไปอีกครับ
อ้าวชนอย่างเดียวน้ำเงินเข็มเพชรอยากชนะต้องชนอ้าวรุ่นน้องเอาเสียไปเสียไปฐานฟ้ากันไว้กันไว้ประสบการณ์เยอะเข้าขวาไป อ้าวเข็มเพชรหายใจรถต้นคอเอาติดไปติดไปควบไปควบไป
นี่ครับมาคู่นี้คืนลูกเก่ากับคืนลูกใหม่ครับมาคืนลูกใหม่นี่มีดีพอที่จะเฉือนเอาชนะรุ่นพี่หรือเปล่าครับ มาตอนฝ่ายแดงดังๆประสบความสำเร็จนี่น้ำเงินน่าจะแบบยังหัดมวยหรือยังครับอ้าวแต่ว่าต้องติดตามครับน่าคิดน่าคิด
เอาละครับไม่สนนะครับรุ่นน้องก็จริงแต่เดินเบียดชวนทะเลาะตลอดดูวงในจับได้ตีมได้ไม่ได้นี่แหละครับนี่คือคำตอบนะครับเอาละครับบิดเข้าไปแทงเข้าไปโอ้สถานฟ้าก็มีหมัดคอยโต้นะครับวงในเริ่มจะปล้ำได้ตีได้แล้วนะครับมาถึงตอนนี้เข็มเพชรยังชนตลอดเหมือนกันสถานฟ้านี่อาศัยหลักเหลี่ยมเชิงนะครับไม่มั่วไม่ปะทะดูครับวงในก็ไล่แขน สู้นะครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
เอาเข็มเพชรต้องบุกอย่างหนักเอาต้องบุกอย่างเดียวอยากได้ลูกเสือต้องเข้าทำต้องเข้าทำเอาฐานฟ้ากอดไว้สายประสบการณ์เอาแข่งกำมัดฐานฟ้าแดงนะครับน้ำเงินเข็มเพชร โอ้ซ้ายไปเอาจับมาเอาโต้ไปเอาโอ้โห หักขาหกเขมรตีลังกาไปเลย
โอ้โหอ่ะไม่เป็นไรครับขึ้นมาสู้กันต่อ คู่นี้นี่โอ้ยต้องติดตามครับมาอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินแล้วครับเข็มเพชรรุ่นน้องต้องเดินบทเดินเบียดเดินบีบให้รุ่นพี่นี่ใช้พละกำลังเยอะๆครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้ครับมาฝ่ายแดงแกก็ยังอยู่ในทรงอยู่ในเกมของแกครับเรียกครับพี่
เรียกว่าชกด้วยความมั่นใจเหมือนกันนะครับสถานฟ้ายังไม่รีบร้อนแต่ว่าอาวุธที่ออกนั้นเนื้อเลือกออกนะครับโอ้โหแต่ว่าไม่รีบไม่ได้แล้วตอนนี้เข็มเพชรนี่มาเป็นชุดเลยนะครับวงในเอาจับได้ตีได้โอ้โหเสียงเชียร์ในสนามนี่ก็หึมเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่มาเป็นชุดครับ
อ้าวโดนเทกระจาดไปโอ้โห ทำตั้ง
หน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับสถานฟ้าก็ต้องออกอาวุธมากขึ้นกว่าเก่าจะตั้งรับเยอะไม่ได้ดูว่าเข็มเพชรนี่พยายามจะเบียดโอ้โหเอาเลยครับลูกเก๋างัดมาช่วยแล้วนะครับสถานฟ้าพอลงล่างปั๊บก็เททิ้งครับ
เอามาบนเวทีนะครับลุ้นกันต่อยก4ยกนี้เขาบอกว่าเป็นยกสำคัญฐานฟ้ารุ่นพี่นะครับ อย่าอู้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 เอาลุยเลยลุยเลยเอาเข็มเพชรลุยอย่างเดียวฐานฟ้าเอาออกอาวุธไปเอาชนโอ้โหแกหายใจรดต้นคอเลยนะครับเข็มเพชร
ถูกทางถูกทรงครับฝ่ายน้ำเงินเข็มเพชรต้องเบียดติดชิดในแต่ว่านี่ครับมาสถานฟ้า โอ้โหมาเขาบอกว่านี่ครับไหวไม่ใช่อุปสรรคครับสภาพร่างกายนี่โตทุกเม็ดเนื้อเน้นเน้นเช่นกันครับสถานฟ้านี่ครับมาน้องมาแบบไหนพี่คืนแบบนั้นเลยครับเลือดมาแล้วครับพี่อาลี
โอ้โหเข็มเพชรนี่เวลาออกเป็นชุดไม่สนนะครับเดินเบียดเดินป้าโอ้ยเอาแล้วครับแผลแตกดูว่าแตกหัวคิ้วนะครับสถานฟ้าก็แตกนะครับเอาไปแล้วนะครับคนละแผลโอ้ยลูกนี้สุดเข้าไปนี่โดนแทงตามน้ำไปอีกดอกครับเอาแล้วครับเครื่องติดได้ใจนะครับไม่สนนะครับบ้าเลือดด้วยกันทั้งคู่แล้วตอนนี้แลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วครับ
เอาเละเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่สินแจกตลอดต้องขอบคุณนะครับในห้างวินัยวีระผู้ชงกุศวรรณบุญคุศักดิ์ในนามของไทยนครพัฒนาจำกัดแอนตาซินเอาเข็มละ500 บาทเอาตีไปเข็มเพชรเอาโดนเทกระจาดไป
โอ้โหนี่ครับมาชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนมารุ่นน้องเปิดเกมชวนทะเลาะแต่รุ่นพี่ครับเก๋าเก๋าเดี๋ยวดูหลักดูเหลี่ยมรุ่นพี่โอ้โหนี่ครับ มาชุดใหญ่ชุดใหญ่ไฟน้ำเงินมาเดี๋ยวดูครับลูกเก๋า
แลกกันสนุกเหลือเกินนะครับทั้งนอกทั้งในนะครับไม่มีใครยอมใครถูกคู่จริงๆครับคู่นี้ดูว่าสถานฟ้านี่จะฉายความเก่าแล้วตอนนี้มีหมัดมีศอกโอ้เลือดที่ออกมาเยอะเหมือนกันนะครับทั้งคู่นะครับดูนะครับบวกกันเลยไม่มีใครยอมใครทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกเล่นเข้าไปดูครับเอาเบียดเข้าไปทีต่อทีเดินสดกันแล้วนะครับใกล้ๆแบบนี้ครับ
โอ้โหอะไรกันเนี่ยกดกันมาแรมปีหรือยังเสียบไปโอ้โห นี่เลยครับโอ้โหอุทัยทัพอาสานี่ ยุทธการบอกเงินยุทธตาคลี นี่ลุ้นนี่ชูชีพปีนี้คนรับบ้านเกิดบอกชอบเดี๋ยวมีอาชีพตามมา
ครับโอ้โหนี่ครับมาละเลงเลือดละเลงเลือดด้วยกันทั้งคู่มาดื้อเหลือเกินดื้อเหลือเกินเข็มเพชรแต่ว่านี่ครับมาก่อนจะถึงตัวนี่มาโดนรุ่นพี่ครับสถานฟ้ามาฟรีคิกไปก่อนตอนนี้ ว่ากันต่อสู้กันต่อกลางเวทีครับ
นี่แหละครับเรียกว่ารุนแรงกับเก่านะครับนี่นะครับอาศัยเหลี่ยมเชิงนี่พยายามจะสู้ครับตอนนี้สถานฟ้าวงในก็มีเหลี่ยมมีเชิงสู้นะครับแต่ว่าเข็มเพชรนี่ต้องชนอย่างเดียวแผลแตกนี่เยอะด้วยกันทั้งคู่เลยครับตอนนี้อยู่ที่ว่าเลือดนั้นจะออกเยอะกว่านี้หรือเปล่าถ้าออกเยอะกว่านี้นี่กรรมการต้องให้แพทย์สนามดูครับ
โอ้โหจัดมวยอะไรเนี่ยแตกทั้งคู่เลยนะครับเละตุ้มเป๊ะเลยอะทั้งฐานฟ้าแล้วก็เข็มเพชรโอ้โหละเลงเลือดละเลงเลือด นี่นะโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยมาจัดยังไงอย่างเงี้ยโอ้โหแตกเลยตุ้มเป๊ะแต่ไม่ต้องห่วงเลยไอ้ตาสินนี่มอบทุกเข็มทุกเข็มทุกเข็ม
ครับโอ้โห นี่ครับมา หัวจิตหัวใจนี่สุดๆด้วยกันทั้งคู่เพิ่มมาอีกหนึ่งรายการชมกันต่อ3ยกสุด3นาทีสุดท้ายยกชิงดำครับ
โอ้โหสี่ยกแรกนี่แลกกันสนุกดูเดือดพลิกไปพลิกมานะครับสถานการณ์ตอนนี้ชิงดำเดินเบียดอย่างเดียวนะครับเข็มเพชรเอาเลยครับมีแข้งขวานำไปก่อนพยายามจะปล้ำใน ดูว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับต้องขยันออกอาวุธกันนะครับ
มาโอ้โหโอกาสใครที่ตอนนี้ขยันเข้าทำนี่มีโอกาสชนะด้วยนะครับ นี่กรรมการ ทำถูกทำถูกเอาต้องชกต้องชกเวลาตั้ง2 นาทีกว่าเอาฝ่ายแดงทานฟ้าน้ำเงินเข็มเอาซ้ายมาให้ โอ้วัดใจกรรมการแล้วนะครับ
ครับนี่ครับมา เพราะว่าไม่ออกอาวุธกันนี่หนักใจสุดๆกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านครับเพราะฉะนั้นนี่คู่นี้ไม่แน่ครับแข้งสุดท้ายดอกสุดท้ายนี่อาจจะชี้ชะตากันเลยครับ
เรียกว่าเกมนี้เบียดกันเหลือเกินนะครับตอนนี้ชิงเอากรรมการเตือนอีกครั้งแล้วนะครับ ให้ทั้งคู่นั้นออกอาวุธนะครับเวลายังเหลืออีก2 นาทีนะครับดูว่าใครหลุดใครหลวม เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับคู่นี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจโอ้เข้าไปช้อนขวาโต้คืนเอาชุดนี้ดูว่ายังไงครับตีสถานฟ้าล็อกเอวโอ้โห เอาเลยครับเกมการยกตอนนี้นี่ถือว่าคู่ขี้กันเหลือเกิน
แม่ ดูแล้วอยู่ที่ใจกรรมการแล้ว3ท่านจะไปไหนแล้วก็แฟนหมัดมวยพร้อมทั้งนักมวยด้วยนะนี่แหละครับความมันความเร้าใจอย่างนี้นะครับทุพยูมวยมันวันศุกร์ทุกวันศุกร์เอ้าเมาโดนเตะขวาไปทีหนึ่งอ้าวโดนกินเปล่าไปด้วยนะครับทางสถานฟ้า
โอ้โหนี่ครับ ว่าตื่นเต้นหวาดเสียวครับแม่ใครพลาดโดนหักล้มลงไปนี่ถึงกับน้ำตาตกได้ครับคู่นี้มาถึงตรงนี้ยังคู่ขี้เลยนะครับดูไม่ออกมาวันนี้ทุกๆคู่นี่เจอกันใหม่ภาค2สบายเลยครับชกกันแบบสุดมันแบบนี้
มาถึงตอนนี้นี่ดูว่าทีมงานทั้งสองฝั่งนี่มันอกมั่นใจนะครับบอกพอแล้วด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับ ต่างฝ่ายต่างคุมเชิงด้วยความมั่นใจด้วยกันแต่ว่า4 ยกที่ผ่านมานั้นทั้งคู่ก็ชกกันอย่างโอ้โหสมศักดิ์ศรีแล้วครับ
อ้าว ปลายยกแล้วนะครับเหลืออีก40 กว่าวินาที น้ำเงินนะครับเข็มเพชรฝ่ายแดงสถานฟ้า เข็มเพชรมาทีมงานบอกว่ายาวยาวไปยาวไปยาวไปสถานฟ้าขยับมาอีกขยับมาเอ้าเตะมาเข็มเพชรบีบไปบีบไปอ้าวโอ้ไม่รู้ว่ามือหรือจ่านะครับเหลืออีกนิดเดียวอีก20 กว่าวินาทีมาปลายยกแล้วนะครับ ฝ่ายแดงก็คือทานฟ้านะครับเสริมพรวิวัฒน์น้ำเงินเข็มเพชรวอไพรอนันต์นะครับ วิชิตไพรอนันต์วันนี้มาเองเลยมาเองเลยอ้าวปลายยกแล้วต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วนะครับฝ่ายแดงคือทานฟ้าน้ำเงินเข็มเพชรนี่แหละครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์หมดยกสุดท้าย โอ้โหนี่แหละครับรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยโอ้โหภาพนี้ประทับใจมากๆเลยนะครับนี่ต่อยกันบนเวทีนี่เลือดกระจายแต่ว่าพอชกเสร็จนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องนี่ธรรมเนียม ตามธรรมเนียมเลยทีเดียวกรรมการดูคะแนนเรียบร้อยเลย นี่แหละครับดูคะแนนก่อนใบแรกแล้วนะครับ ข้ามมา ใบที่สองคำทุ่ง ไปใบสุดท้ายนะครับไปไหนไปไหนน้ำเงิน ไปที่เข็มเพชรนะครับวอไพรนันท์เป็นฝ่ายชนะสถานฟ้านะครับเสริมพรวิวัฒน์ โอ้โหนี่แหละครับต่อยกัน เฉียดฉิวเลยว่างั้นเถอะพัก